หลวงตาตอนหลวงตาร้องไห้ หลวงตามองเด็กๆแล้วก็นึกถึงพวกฮิปปี้ตามที่นายตำรวจสันติบาลผู้หนึ่งเล่าถึงพฤติการให้ฟัง ดวงตาหลวงตาไม่แจ่มใสนักเมื่อมองเด็กๆศัพท์ภาษาที่มาจากแดนอารยะล้วนแต่มีความหมายชนะใจเด็กวัยรุ่นไปเสียทั้งสิ้น จึงทำให้เมืองไทยอันเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาเป็นดินแดนที่มีบุคคลซึ่งมีสมญาแปลกหูอยู่เป็นลำดับมานับแต่จิ้งเหลนโกกีเหล่านี้ ชื่อเหล่านี้ชักจะจืดไปก็มาถึงฮิปปี้ นอกจากนี้ยังมี nickname เฉพาะรายเช่นจอริงโก้เจมบอนอีกฝ่ายหนึ่งก็มีนามมาเรียอลิซาเบธ ล้วนแต่เป็นดาวทั้งนั้น เด็กที่วัดของหลวงตามีคนหนึ่งชื่อพัดบูลผิวยังกะโอยั่วไว้ทรงผมเต่าทอง ที่เป็นมาแล้วพวกดาวชื่อเก๋เหล่านี้ก็ทำให้บรรดานักปกครองนักแก้ปัญหาสังคมมีเรื่องพูดมากอยู่แล้ว และคุณพ่อคุณแม่ตลอดทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ต่างซัดกันให้ยุ่งไปหมด เมื่อไม่นานมานี้เองพันตำรวจเอกนิรันดรชัยนามผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้สัมภาษณ์แก่นักหนังสือพิมพ์ไทยฉบับวันที่ 5 มิถุนาว่าสืบเนื่องมาจากอิทธิพลของภาพยนตร์ประเภทริงโก้จังโก้จะเท็จจริงอย่างไรก็ไม่รู้แต่หลวงตาว่าทุกวันนี้ไม่มีแต่พวกวัยรุ่นเท่านั้น ยังมีลุงโก้โกแก่เกิดขึ้นด้วยดุจเดียวกับตอไม้ผุอุตริแตกหน่อปลิใบกระนั้นน่าเอ็นดู พฤติการของพวกฮิปปี้ตามที่ฟังเล่าดูเหมือนจะเป็นกลุ่มนักอุดมคติคล้ายกับโอมาไคยำที่มีทัศนคติชีวิตไปในทางสุขนิยมพรุ่งนี้เดือนหน้าหรือปีโน้นช่างมันแต่วันนี้เดี๋ยวนี้เป็นเวลาที่สำคัญที่สุดควรจะมีความสุขกันเสียก่อนที่จะปล่อยให้มันกลายเป็นเมื่อวานเดือนก่อนหรือปีกลาย ฉะนั้นพวกนี้จึงรีบฉวยเอาความสุขอย่างดื้อด้านไม่ว่าจะอยู่ในที่ลับหรือที่แจ้งไม่หวั่นไหวต่อความรู้สึกและคำถากถางนินทาของอินพรหมยมยักษ์ที่ไหนทั้งนั้นหิริโอตตัปปะหรือจะมีค่าอะไร มีแต่จะพาให้โอกาสหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายฉะนั้นหิริโอตตัปปะจึงเป็นอารมณ์โง่ๆเท่านั้นสำหรับพวกฮิปปี้ เมื่อหลวงตาลองนำอุดมคติของพวกฮิปปี้เข้ามาเปรียบเทียบกับทัศนคติทางพุทธศาสนาดูก็เห็นว่ามีบางแง่ที่เฉียดคล้ายกันเข้าไป เพราะพระพุทธศาสนาก็สอนให้สนใจวันนี้เดี๋ยวนี้เหมือนกันเรียกว่าปัจจุบันธรรม แต่ไม่ใช่สอนให้ทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุดเหมือนพวกฮิปปี้ แต่เตือนให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดมันผิดกันตรงที่ว่าสุขที่สุดกับดีที่สุด ความสุขอาจจะไม่ใช่ความดีและก็ความดีอาจจะไม่ใช่ความสุขเมื่อใคร่ครวญดูแล้วทัศนะแห่งพุทธศาสนามีเสน่ห์น้อยกว่าอุดมคติของฮิปปี้สำหรับเด็กวัยรุ่น ฉะนั้นพฤติการของเด็กวัยรุ่นบางกลุ่มจึงเอียงไปทางฮิปปี้และแอนตี้พุทธศาสนาไปในเชิงท่านอธิบดีกรมการศาสนาพันเอกปิ่นมุทุกัน จึงให้ความคิดเห็นแก่บรรดาสื่อมวลชนว่าไม่ควรจะอนุญาตให้ฮิปปี้เข้าประเทศเหตุผลของท่านฮิปปี้ก็เหมือนโรคระบาดชนิดใหม่หลวงตายังคิดทะเยอทะยานกว่านั้นแต่ก็ได้แต่กระซิบกับตัวเองเงียบๆว่าแล้วก็บาร์ไนท์คลับอ่างวิเศษอาบอบนวดเวทีโชว์แฟชั่นต่างๆนั่นล่ะไม่ใช่แหล่งเพาะเชื้อโรคหรอกหรือ ลูกศิษย์หนุ่มๆของหลวงตาเคยแอบคุยกันอย่างสะอกสะใจถึงเรื่องเหล่านี้ และสังเกตดูสีหน้าของมันเบิกบานราวกับดอกชบา เลยคิดถลายใช้เชือนไปถึงว่าสร้างคนนี้ยากกว่าสร้างตึกระฟ้าแน่หลวงตาไม่ใช่นักก่อสร้างเคยสร้างโบสถ์สำเร็จมาหลังหนึ่งก็รู้สึกอย่างนั้นอย่างนั้นแหละปลื้มใจไม่สนิท กลับเก็บมาวิตกปรารมเสียอีกว่าสร้างไปทำไมหนอในเมื่อพระไม่มีจะอยู่เพราะวัดที่หลวงตาไปสร้างโบสถ์เป็นวัดชนบทแถวกรุงเก่า มีหลวงตาแก่ๆอยู่เพียง 3-4 องค์ เด็กหนุ่มๆมีบวชเข้ามาแต่ละปีก็ล้วนแต่บวชเพราะเป็นกระสายยาเท่านั้นเอง แต่คนหลวงตาเคยสร้างเพราะลูกของหญิงโสเภณีให้เป็นนายทหาร สร้างลูกของแม่ค้ากล้วยปิ้งให้เป็นนายตำรวจและสร้างลูกชาวนาให้เป็นนายแพทย์หลวงตาไม่เคยเป็นอะไรนอกจากหลวงตาแต่หลวงตาแค่อิ่มใจไม่เคยน้อยใจว่าศิษย์มันดีกว่าอาจารย์ แม้บางคนมันกลับลบหลู่ดูหมิ่นเสียด้วยซ้ำขณะนี้หลวงตาก็กำลังสร้างคนอยู่อย่างเป็นล่ำเป็นสันวางโครงการไว้ใหญ่โตมีเพื่อนพระภิกษุหนุ่มๆในวัดและต่างวัดร่วมเป็นกำลัง รับลูกชาวบ้านเข้ามาเป็นลูกของตน ทุกวันอาทิตย์เด็กๆตั้งแต่เพิ่งจะพูดชัดจนถึงรุ่นหนุ่มสาว ตั้งแต่นักเรียนอนุบาลจนถึงนักศึกษามหาวิทยาลัยพากันมาสมัครเป็นลูกพระจนรับไม่ไหวท่านเจ้าคุณใหญ่ซึ่งพระเณรทั้งวัดเรียกว่าหลวงพ่อก็ปลาบปลื้ม ทั้งที่เมื่อแรกดำริตั้งโรงเรียนหลวงพ่อไม่ใครจะเห็นชอบด้วยนัก เพราะหลวงพ่อท่านเคร่งวินัยเกรงว่าจรรยาของสมณะพระเณรจะเลอะเทอะ เหตุที่คลุกคลีกับชาวบ้านเด็กๆเหล่านั้นโตเป็นสาวเป็นแซ่แล้วก็มีแต่หลวงตากับเพื่อนพระใช้ไม้ดื้อ หลวงพ่อก็เลยพูดไม่ออก แต่ก็คอยจับจ้องตาสังเกตจรรยาของพระตลอดมาบางครั้งก็ลงไปเยี่ยมเด็กๆให้โอวาทเด็กๆจนพากันชื่นใจไปทั้งกลุ่ม เมื่อถึงฤดูสอบธรรมสนามหลวงสำนักเรียนวัดหลวงตามีนักธรรมศึกษาเข้าร่วมสอบเป็นจำนวนมาก ก็เด็กๆที่วัดหลวงตากับเพื่อนพระช่วยกันอบรมสั่งสอนนั่นเอง ครั้นถึงคราวประกาศผลสอบปรากฏว่าเด็กๆสอบได้กันมากมีตกเพียง4เท่านั้น หลวงตากับเพื่อนๆต่างหน้าบานไปตามๆกัน เมื่อมีการประชุมพิเศษคราวหนึ่งหลวงพ่อลงไปให้โอวาท ในสัมโมทนียกถาของท่านนั้นมีกล่าวถึงผลการสอบธรรมศึกษา มีใจความที่ก่อให้เกิดสงสัยบางอย่าง มาเมื่อปีที่แล้วฤดูสอบธรรมใกล้เข้ามาหลวงตาขมักเขม้นหนักขึ้นพยายามที่จะช่วยเด็กๆสอบได้ยกสำนัก เพราะเวทนาเด็กที่สอบตก จึงบางวันเด็กๆถึงกับต้องกลับบ้านมืดค่ำบางคนบ้านอยู่ไกลหลวงตาถึงกับออกปัจจัยค่ารถแท็กซี่ให้เด็กกลับอย่างปลอดภัย เพราะกลัวจิ้งเหลนจะคาบเอาลูกสาวไปเป็นเหยื่อเสียหลวงตาทำเช่นนี้จนกระทั่งถึงวันสอบ หลวงตาได้รับการกำชับจากหลวงพ่อให้ควบคุมการสอบให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ หลวงตารู้ใจหลวงพ่อว่าเกลียดอะไรไม่เท่าการประพฤติทุจริตโดยเฉพาะในกรณียกิจวงการของศีลธรรมศาสนา หลวงตาจึงควบคุมห้องสอบอย่างเข้มงวดจนวันที่3หลวงตาจำเป็นต้องละทิ้งห้องสอบไปกิจชั่วขณะหนึ่ง เมื่อกลับมาก็พบหลวงพ่อหน้าบึ้งเพราะเหตุว่าในระหว่างที่ละไปทำกิจนั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเคยผ่านการเรียนทางธรรมมาแล้วเข้าไปในห้องสอบ กำลังชี้แจงกติกาบางอย่างให้เด็กสาวๆผู้สอบคนหนึ่งฟังหลวงพ่อลงมาพบเข้าพอดีคำแรกที่หลวงพ่อพูดก็คืออ๋อทำกันอย่างนี้เองนะหรือ ครั้นทราบผลการสอบเด็กๆและหลวงตากับเพื่อนครูดีใจเหมือนได้แก้วได้ทั้งสำนัก ตกค่ำหลวงพ่อเรียกหลวงตาเข้าไปหาที่กุฏิคำแรกของหลวงพ่อ ยังไงพ่อคุณสมใจแล้วสิได้ยกสำนักเลยเกิดมาฉันไม่เคยพบเคยเห็นทำกันไปแล้วนะนึกว่าวิเศษนักหรือ ชัยชนะที่ได้รับจากการโกงไม่ควรจะให้มันเกิดในวัดของฉันเพราะฉันไม่อยากให้วัดของฉันเป็นที่อบรมทุจริตผิดศีลธรรม ที่ทำกันน่ะจะอบรมให้เด็กมันดีหรือว่าจะสอนให้มันรักความทุจริตกันแน่ หลวงพ่อเทศหลวงตาต่อไปอีกมากมายหลวงตาไม่ได้โต้เถียงสักคำแต่มีน้ำตาซึมไหลออกมาชุ่มหน้าไม่มีอาการสะอื้นเหมือนเด็กๆแต่มันมีพิษสงมากกว่าการสึกสะอื้นของเด็กๆเป็นไหนๆวันที่ 5 พฤษภาคม 2511